ชั่นเนี่ยได้ไหมหรือหรือต้องต้องสบู่อย่างเดียวเลยเหรอ
ก็ก็ก็ไม่
เอาตบดิตบดิตบดิ ตบดิตบดิอ่ะ นี่ถ้าผมทำนะ เขาจะโวยวายนะคุณรู้ใช่ไหม
ก็อยู่แล้วมันอยู่แล้วมันแน่ๆ
นี่มีคน
เขาจะโวยวายนะแล้ว
อยู่แล้วอ่ะมันแน่ๆอยู่แล้ว
แล้วแล้วเขาจะโกรธจริงนะแล้วแล้วผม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 ก็จะผมผมก็ต้องมานั่งแก้ปัญหาทีหลังนะใช่ไหม
เออ ก็แน่ๆอยู่แล้วเปล่า
ก็คุณเป็นคนอ่อนโยนไง
ฮะ
<laughs>
ผมเป็นคนเดียวแล้วผมโดนตบหัว มัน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 เกี่ยวกันตรงไหน
แต่ไม่อ่อนแอแต่ไม่อ่อนแอ
มันเกี่ยวกันตรงไหน
โอเค
นี่เป็นอะไรเป็นหมีเหรอ
เป็นตุ๊กตาหมี
ดูสิ
อย่านะอย่านะ
ฮะ ทำไมอะ
อย่านะอย่านะ
หืม
อะไร
อย่านะ
หืม
อะไรนะคืออะไร
อย่ามาตบหัวนะ
โอ้โห
อย่ามาตบหัวนะ
คือคือเป็นคนที่แบบดูดิ ดู
ระแวงระแวง
คุณดูความคิดเขาดิ ผมผมไม่มีความคิดนี้อยู่เลยนะดูนี่พูดพูดพูดอะไรจะตบหัวนะ ทุกคนเราเนี่ยคิดถึงในเรื่องที่จะเป็น
ไม่ให้
จะเป็นด้านลบตลอดเลย มองแต่ว่าจะแบบต้องทำร้าย อืม มองแต่ว่าจะจ้องทำร้ายกันตลอดเลยกลับมาพูดต่อ